สบายดีเมื่อนี้เลยว่าคิดเช่นจะมาแนะนําเมนูเกี๊ยวน้ำเนาะเมนูนี้เห็นง่ายแล้วก็เฮาสามารถเก็บไซ่ซองฟิตไว้กินยมมามเช้าได้เนาะเหมาะไยสําหรับผู้ที่อันนะเล็งดวนเนาะในะตอนเช้าผู้ที่ฟาวฟังผู้ที่ตื่นซู้ให้กำหมอเนาะเมนูนี้เฮาเห็นง่ายๆเนาะส่วนผสมอ่นะนะข้องอันนะไส้มันเฮาจะใส่กระเทียมแล้วก็หักผักข้อมป้อมแล้วก็ พริกไทยและเขาจะมาตำตำให้ละเอียดประมาณนี้เลยเนาะห่างจากนั้นเขาจะมาใส่อันนะหมักตัวซีนมูบดข้องเหาเนาะซีนมูบดนี้เขาจะใส่อันน่ะมูบดท,ทีบดละเอียดที่สุดเนาะละเอียดสุดๆเลยหาเครื่องปรุงมันก็จะมีพร่งปรุงรสดเกลือน้ำซีอิ๊วแล้วก็ซอสหอย ถ้าบางคนมักก็อาจจะใส่อะน,นะน้ำตาลลงไปนิดนึงเนาะแต่ว่าอะน,นะเมโอเชียนหันจะบ่มมักกันเลยบบใส่เนาะแล้วอีกอย่างนึงก็คือห้อมบัวเนาะถ้าให้มักเม,กมนซ่ามาถซอยน้อยๆเนาะซอยอ่อนๆใส่ใดเลยเดอ้อแต่ว่าอันนี้เมนลูกสายบ่มัก <laughs> ลูกไซายว่ากินเกี๊ยวน้ำแต่ว่าโบมากินห้อมบัวเนาะก็เลยเอาใจเพื่อนน้อยหนึ่งโดยการบบใส่ห้อมบัวแล้วอย่าลืมเดอ้อไซใค่หนึ่งฟองจะเป็นใข่เป็นหรือใครไก่กัไดนเนาะมันจะเหนให้อนาเนื้อข้องเหา่าไซข้องเห่านี้มันเด้งแล้วก็กลมกลมขึ้นเนะาะลัางจากที่เห่าแพ็คซีนไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะเป็นการหมักซีนให้มีสรสชาติหอมแล้วก,ะก็กลมกลม แมนเขาจะมาเกี่ยมค้างหม้อต้มน้ำซุปไว้เลยหม้อน้ำซุปเขาจะใส่แต่ซ่ามยางเนาะใส่เกลือใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วลงไปเขาจะบดเติมน้ำตาลและเป็นนัวเนะเาะพว่าความนัวมันจะได้จ้ากันนะผงปรุงรสกับน้ำซีอ,อิ๊วอยู่แล้วแล้วก็ขวมบ้านมันจะได้จาดดา้าแครอทแล้วก็มอปลากาแลาวอันนั้นห้อมบัวใหญ่ที่เขานะต้มลงไปเนาะ สรามสียางนี้แล้วใส่ใบเตยได้เด้อตัวที่เป็นใบมมวนๆอยู่นี่จะเห็นใบเตยเพื่อเห็นให้อันนะนำซุปข้องเห่าหันมันว่านหอมเนาะหลังจากนั้นเ่าจะปิดฝาแต่ว่าห้ามปิดฝาเจ๊บเนาะเพราะว่านำซุปข้องเห่าหันจะคุ้น หลังจากที่นำซุปเผาฟดประมาณนี้แล้วเขาจะใส่เนื้อไกล่ลงไปถ้าใิเสะดกกะสับไก่เป็นต้นน้อยๆกระไดนอกแต่ว่าอันนี้เขาหั่นแซ่ไว้แซ่แข้งไว้เป็นต้นใหญ่วันนี้เซ่เอามาสับมันกันยาก,กันเลยต้มลงไปเป็นต้นใหญ่เลยหลังจากที่ต้มน้ำซุปไว้เหี่ยวหอยแล, mm. แล้วเขาก็จะมาห่อแผ่นเกี๊ยวข้งเผาเลยเนาะมาห่อเกี๊ยวข้งเผาเลย แ่นเกี่ยวนี้เม่นเทาไซด์แนเกี่ยวสําเร็จรูมาเลยเนาะเพราะว่าบบมีเวลาไล่ที่จะมาลีดแผ่นเกี่ยวอเองแผ่นเกียวนี้สามารถซื้อไดยูเจมากแล้วก็ซื้อยูริมปิงเนาะปกติหันมักจะซื้อยูริมปิงหล่กลัวเพราะว่าแผ่นเกี่ยวยูริมปิงหันจะอันน่ะเหนียนกลัวแล้วก็บ,บ่มีแปลงไล่ถ้าให้มักเมนอันน่ะโบโบท่าล้างแปลงออกหมดอันน่ะคือเมโอเซียนกําลังเฮ็ดกระได้ด้อแต่ว่าทางนี้หัน บมักแป้งไลยเนาะกันเลยเขาจะใส่เอาแผ่นเกีียวหั่นมาล้างแป้งออกจนหมดแล้วจึงหอ่อประมาณนี้ง่ายๆเลยอนณาทานหองเขาจะหองด้วยอนณะทุอ่งอย่างเดอ้อพราะว่าเวลาทีเกี่ยวเขาแข้งแล้วเขาจะสามารถแกะออกมาได้ง่ายแล้วมันจะประหยัดพื้นที่เพราะว่าเขาสามาถมันนาณยองกันขึ้นไล่ซันได้เนาะหลังจากห่อแล้วเรียบร้อยเขากลับไปเขาซองแข้งไว้เลย ให้มันแข้งโตแล้วเขาก็จึงสิมาแกะใส่ทุง่งยางเก็บเมียนไปกินไล่มือเนาะต้มน้ำซุปแนะนำให้ต้มดนๆดดเ,ดเ,ดเด้อพราะว่าให้มันใดความนัวจ้กซีนแล้วก็อนะความว่านจ้าอันนะกับหลดกับหัาวผักกาดข้าวผักอันะห้องบัวใหญ่ข้องเหาให้มันออกมาเต็มทีเนาะหลังจากที่มันสุกมันนิ่มดีแล้วเนาะเขาจะตัก ออกทงหมดก่อนให้เลือดแต่น้ำซุปแบบนี้แล้วจึงเอาเกี๊ยวหั่นมาลงต้มเลยตอนนี้น้ำซุปห้อมแหงเด้อเนาะเนะี่ยเกี๊ยวตัวนี้มันแข็งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนะาะตอนเขาต้มทำอิดมันจะเป็นแผ่นติดกันเนี่ยนึน,นึ่งก่ย่ามันเนาะเนี่ยเวลาที่เขาต้มไปให้มเนะี่แผ่นเกี๊ยวสุกแล้วมันก็จะออกจากกันเองเนาะประมาณนี้ หลังจากต้มสุกแล้วเขาก็มาตักใส่ถ้วยได้เลยแล้วอย่าลืมเติมหอมเนาะเติมหอมเติมซีนนอกแต่ว่าถ้าเป็นอันนะ่ะเด็กน้อยเขากับอาจจะไ่ใสห่หอมเลยเนาะเป็นประมาณนี้ก็สามารถกินได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็แนะนําให้เติมหอมบัวหอมปอมหอมเจียวเนาะจะเป็นอันนะ่ะเจียวกระเทียมกระได้หรือไผ่มากะอาจจะใส่เจียวผักบ,บัวเนาะแล้วพริกไทยเป็นสิงที่รคาดบ่ไดเดอ แล้วก็อย่าลืมอีกอันนึ่งแมนมักหนาวเนะาะมักหนาวแล้วก็มักเผ็ดเจียวเลือดไผ่มักก็อาจจะใส่เป็นเผ็ดพ่งแทนค่ได้แล้วซีมลดปรุงลดอีกน้อยนึงตามความมักแล้วก็พร้อมกินได้เลยเนาะง่ายๆเมนูนี้ค่สีหน้าตาประมาณนี้ประกันเรื่องรสซาิเดอแซบอีลี <laughs>